สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเจอกันอีกแล้วค่ะ น้องสะใภ้สวีเดนค่ะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องป้องปายก็มีป่นปลาพี่น้อง ป่นปลาใส่ ถั่วพี่น้อง ป่นใส่กันนะพี่น้องป่น แล้วก็มีผัก ผักโหมพี่น้องผักโหมไอ้ฝรั่งพี่น้องแล้วก็มีหอมแค่นี้ล่ะผักข่อยพี่น้องป้องปายบ่มีหยังหลายนะ กินแบบง่ายๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินแบบง่ายๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็มีข้าวเหนียวพี่น้อง ใหม่ๆร้อนๆเลยนะพี่น้องอายออกฮ้อนๆเลย มาจะไปกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องป้องปายได้หยังกินแหน่จ้ามื้อนี้ บ่มีหยังมาเม้าม้อยได้ให้หิวหิวข้าวในจักหน่อยนะจ้ะ ผักโหมฝรั่งผักโหมไปเก็บมาเมื่อวานนี่ตอนค่ำพี่น้องไปตอนไหน หลังจากกลับมาจากกัน แล้วก็ไปเลย ข้าวก็ติดมือเลย ไปย่างพี่น้อง ริมแม่น้ำไปเห็นผักโหมฝรั่งพี่น้อง หลายหลาย ไม่ได้เก็บมาพี่น้องเอ้ย ข้าวแลงพี่น้อง
Jag vill ha lite ris.
หืม
Jag vill ha lite ris.
Bara lite med soppa. เอ้ยไม่ใช่จะดำ สวดแสม
Ja.
หืม
Ja.
ไม่จำสวด
Den som såsen som man vill som jag brukar ha.
Hämta den då, det är borta.
Men jag vet inte vilken sås. Men jag vet inte vilken sås.
มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
Som man vill.
หืม
Men jag vet
เสื้อไม่ใส่ ทำไมมาหยุดคลิปวิดีโอเสื้อไม่ใส่
Nej, för jag sågade. Jag sågade några timmar eller minuter, jag vet inte vad på. Jag ser man bara.
เสื้อไม่ใส่ลูกชายฟัง เสื้อว่าใส่แขลงแปลกปาก
Varför så mycket?
Jag vet inte, up to you อะ พี่น้องป้องไปลูกข่อยก็กินแบบว่า ฮะ เสื้อผ้าบ่ใส่ฮ้อนเขาว่า <laughs> บอกให้สวัสดีครับก็บ่สวัสดี <laughs> เสื้อบ่ใส่พี่น้องเอ้ย ติดมือนะอัน hämta sked då, mamma fixar till dig. Hämta sked då. โอ้ย hämta tallrik.
Varför?
Kan. สวัสดีครับก่อน
Nej.
สวัสดีครับเสื้อไม่ใส่
Ja, det är så.
หืม <laughs>
Aj, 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 aj. Varför?
Sebastian, ta det lugnt då. Jag sa till dig, jag fixade det. Mm. <laughs> ก็บอกว่ามันร้อนมันร้อน เซบาสเตียน โอ้ยแม่จะหยุดคลิปวิดีโอดูสเตอร์ละผมมา
Aj, aj, det är varmt.
Tvätta fingrarna ก่อนไป ปั่นข้าวให้ลูกกินกับซอสพี่น้องเอ้ยกินข้าวเหนียวกับซอส กินอย่างอื่นบ่เป็นพี่น้อง กินข้าวเหนียวได้กับซอส อย่างอื่นก็กินบ่ได้กินบ่เป็น มักกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับซอสพี่น้องลูกข่อย <coughs> อย่างอื่นบ่กิน เห็นแม่กินข้าวเหนียวก็อยากกิน
Vart är pappa? Vart är pappa?
อืม พี่น้องมีอะไรล่ะ ฮะ
Vart är mitt tuggummi?
โอ้ยเซบาสเตียน om du äter du ska tuggummi. หืม
Jag är klar att äta. Jag kanske vill ha det.
ลูกก้อยก็ขี้ดื้อ <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะมักเขา แซ่บพี่น้อง อาหารถูกปากก็แซ่บ ของฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ป่าผักโหมพี่น้อง ติดแม่น้ำตอนนี้ก็ ครึ้มอากาศครึ้มพี่น้องฝนตก ฝนตกพี่น้อง มื้ออื่นก็สิ เฮ็ดงานพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปธนาคารมาพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดธนาคาร เล่นโทรศัพท์พี่น้องเล่นไปเล่นมาลบเครื่องออก <laughs> ลบออกไปหมดเลย <laughs> ก็เลยไปธนาคารใหม่พี่น้องเอ้ย จ่ายอัน ของในโทรศัพท์บ่ได้เอ้ยใน คอมบ่ได้พี่น้องต้องจ่ายในโทรศัพท์ส่วนมากข้อยจ่ายอิหยังก็ จ่ายอัน ทุกอย่างจ่ายในโทรศัพท์พี่น้อง มันบ่มีที่มันหายไปหมด ข้อยเลยไปเฮ็ดใหม่ ว่าสิไปต้องด่วนน่ะบัตรประชาชนหมดอายุ ไปเฮ็ดบัตรก่อน เฮ็ดบัตรแล้วก็ ไปธนาคาร มื้อวานนี้ก็ไป เข้าบริษัทพี่น้องเอ้ย ไปเอากุญแจ จะไปเฮ็ดงานมื้ออื่น ไปเอากุญแจพี่น้อง มันจ่ายเต็มกระเป๋าเลย ตอนเราพักร้อนพี่น้อง เอากุญแจไปคืน บริษัท บัดนี้เรากลับมาลูกค้าเก่าก็กลับมาหาข้อยคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นลูกค้าข้อยไปเปิดงานพี่น้อง ข้อยก็เลยไปเอากุญแจเมื่อวาน ลูกค้าประจำข้อยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนนั่นก่อนฟ้าฮ้องฮึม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  กินข้าวเก่งพี่น้องเบิ่ง ติ๊บหนึ่งสิเบิดน่ะ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สามีกิน ไปแล้วพี่น้อง ไปมาการนั่งกัน ไม่อยากออกกล้อง ผักโหมพี่น้องเอ้ย แซ่บผักโหมสวีเดน มันก็ป่น เข้ากันดี คือผักโหมบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย กัน ไปเก็บมา มาลวกพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีดีกับป่น แซ่บ กินแบบง่ายๆพี่น้องเนาะ <laughs> ผักสะเดาก็มีพี่น้อง บ่ได้ออกมากินมันแซ่บต้องปีบ ใส่ช่องแข็งพี่น้องนะ แช่ในช่องฟรีซแล้วออกมา มื้ออื่นก็งานหลายพี่น้องเอ้ย มื้อตื่นแต่ตี 5 พี่น้องเอ้ย กำลังหาคนงานพี่น้องเอ้ย ไผอยากมาเฮ็ดงานก็มาเฮ็ดนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อึดดอกงาน คนสวีเดนตกงานหลาย หลายบริษัทข่อยอยากเอาคนเพิ่มพี่น้อง บ่อึดงาน งานโรงแรม มีงาน งานทำความสะอาดแบบข่อยนี่บ่อึดงาน ว่าแต่ผ่านงานพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เคยผ่านงานมา รับสมัครเบิด
About Oamaru's liquor ban.
You've been warned to breach the liquor ban before. Yeah, ages ago. A copy of the bylaws posted to it. So when you say ages ago, you're talking 3 months ago. Yeah. That's not ages ago, is it? It's fresh enough in your mind to remember. Yeah. Nah, it's not ages ago.
Patrick is hoping his extended dealings with the police tonight will serve as a lesson for Tyler. So he's decided to pay him off with a warning.
So this is a pre-charge warning notice. You're being released with a warning and will not be charged. What's the moral of the story?
อืม กินผู้เดียวผักพี่น้อง สิเบิดแล้ว
No alcohol in the liquor ban area.
After decanting the offending liquor,
How long does that take?
กินผักโหมมันย่อยง่ายพี่น้องเอ้ย
How long does it take for a steward down there? About an hour.
Tyler gets a free ride home in a police car. But drink and drunken dramas seem to be following Tyler around tonight, even all the way home.
Hey dude, what you doing? What you doing? Having a snooze.
This man is not known to Tyler, and how he came to be lying in his neighbour's driveway is also unclear.
What's happening? Where do you live? What's happening?
The good news is the man is not injured. The bad news is his driveway nap is yet another
คลิปนี้แค่นี้ละจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องสะใภ้สวีเดนด้วยจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ
A hunter has suffered accidentally self-inflicted gunshot wounds while alone.